สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการ ติดตากระท้อนนะครับ เป็นกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายนะครับ ครับงั้นเราไปดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็มี เลื่อยนะครับหนึ่งนะครับ สองก็คือมีดคัตเตอร์นะครับ มีดคัตเตอร์ต้องคมหน่อยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้ดีนะครับ สามก็คือกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ สี่เป็นเทปพันกิ่งนะครับ ผมจะใช้เทปพันกิ่งแบบใสนะครับ ห้าก็คือพาราฟิล์มนะครับ พาราฟิล์มตัวนี้ก็แบบเป็นม้วนนะครับ ตัดมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัด เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ครับ อุปกรณ์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ งั้นไป ชมการ ติดตา กระท้อนเลยนะครับ ที่ต้นตอนะครับ ที่ผมทำการปลูกไว้นะครับ ไปชมกันเลยครับ อย่างที่หกนะครับ ลืมไปนะครับ เป็น ตาพันธุ์ดีนะครับ ตาพันธุ์ดีของ กระท้อนนะครับ เป็นสายพันธุ์ ปุยฝ้ายนะครับ ครับ ไปชมการปฏิบัติกันเลยนะครับ ครับ นี่ก็คือต้นตอที่ผมทำการปลูกไว้นะครับ ปลูกประมาณเอาไว้ปีครึ่งแล้วครับ ปลูกไว้รอบๆรั้วครับ ความสูงที่ผมใช้ก็คือประมาณ แปดสิบ แปดสิบเซนนะครับ จากพื้นดินมานะครับ ผมจะติดตรงนี้นะครับ ต้องเลือก ตาพันธุ์ดีกิ่งกระท้อนตาปูดๆหน่อยนะครับ ไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ ตาปูดๆประมาณนี้นะครับ ครับไปชมกันเลยครับ วิธีการติดตาครับ ขั้นตอนแรกคือเฉือนแผลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปาดแผล นี่ก็คือ เฉือนแผลตาพันดีนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการปิดไปเลยนะครับ ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แต่อันนี้แผลมัน ขนาดพอดีนะครับ ผมจะวางไว้ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการพันเทปนะครับ พันจากล่างขึ้นบนนะครับ พันแน่นๆนะครับ ผมจะเว้น ตาพันดีไว้นะครับ เว้นไว้นะครับ เสร็จแล้ว ผมจะทำการพันพาราฟิล์มนะครับ นี่ครับพาราฟิล์ม พันตรงที่เราเว้นไว้นะครับ พันสักสามสี่รอบเลยนะครับ พันไว้ก็คือ ป้องกันการคายน้ำนะครับ ของยอดพันธุ์ดี เสร็จแล้วก็ทำการกรีดแผลด้านล่างด้วยนะครับ ให้มันระบายน้ำนะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการ ตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ด้านบนนะครับ คือผมจะทำการควั่นไว้นะครับ เพื่อให้อาหารมาส่งกับยอดพันธุ์ดีนะครับ ทำการลอกเปลือกนะครับ ทำการขูดด้วยนะครับ ขูดตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับ แบบนี้มันก็จะช่วยให้อาหารส่งมายอดพันธุ์ดีนะครับ ไม่ไปส่งขึ้นบนนะครับ เสร็จแล้วก็ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขูดขูด อันนี้คือ ตาพันดีที่ติดไว้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ซึ่ง ติดกระท้อนนี้ก็คือผมติดครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นครับว่ามันจะติดหรือเปล่า ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับกับ การติดตากระท้อนนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ